รู้หรือยังคะว่าชาววิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยรังสิตอย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกนายกสโมสรของวิทยาลัยรังสิตในวันที่ 16-18 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ระหว่างวันที่ 16-18 มีนาคมนี้ครับ เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานั่นเองครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวม.รังสิตทุกคนนะครับ มาเลือกตั้งกันประจำปีการศึกษา 2564 ครับ เพื่อเลือกบุคคลที่จะมาทำกิจกรรมให้กับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับน้อง กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมกีฬาพยอมเกม หรือกิจกรรมอื่นๆ ต่างๆ อีกมากมายนั่นเองครับ และในปีนี้นะครับจะเป็นการเลือกตั้งแบบ New Normal นั่นเองครับ ก็คือสแกนผ่าน QR code ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะสามารถเลือกตั้งในทุกที่ทุกเวลาเลยนั่นเองนะครับ อย่าลืมมาเลือกตั้งกันนะครับ
รู้กันหรือยังครับว่าในวันที่ 16 ถึง 18 มีนาคม 2564 นะครับผม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ จะมีการเลือกตั้งสโมสรนักศึกษาของวิทยาลัยรังสิตของเรานะครับผม อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับของวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการนะครับ ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ เพื่อจะเลือกคนที่เหมาะสมมาดูแลจัดกิจกรรม Freshie Night Freshie Day หรือว่ากีฬาพยอมนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับ
ทุกคนครับ รู้หรือเปล่าวันที่ 16 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาอย่าลืมมาร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นักศึกษาสโมสร ปีการศึกษา 2564 เพื่อเลือกคนที่จะมารังสรรค์กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ กีฬาพยอม หรือรับน้อง และกิจกรรมอื่นอีกมากมาย โดยในปีนี้พวกเราใช้รูปแบบเลือกตั้งแบบ New Normal โดยการเลือกตั้งผ่านสแกน QR code ออนไลน์นะครับ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถเลือกตั้งออนไลน์ โดยการใช้สแกน QR code ตรงนี้นะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งออนไลน์กันนะครับ
ในปีนี้ไม่มีอุปสรรคใด ๆ ในการมาเลือกตั้งนะคะ ทางมหาวิทยาลัยรังสิตจัดการเลือกตั้งแบบออนไลน์ค่ะ ในวันที่ 16-18 มีนาคม เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
ขอเชิญพี่ๆ เพื่อนๆ นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ มาเลือกตั้งสโมสรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อเลือกทีมสโมสรนักศึกษานะครับ มาสร้างสรรค์กิจกรรมให้เพื่อนๆ นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งออนไลน์กันนะครับ
ปีนี้เราจะเลือกตั้งแบบ New Normal นะครับ เราสามารถเลือกตั้งที่บ้านได้นะครับ อย่าลืมมาสแกน QR code ที่นี่นะครับ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะครับ